สวัสดีครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่าแกนก้านถีบนะครับ เริ่มจากการ sketch front plane สร้างเส้น center line ขึ้นมา ครับขนานกับพื้น แล้วก็ร่าง หน้าตัดนะครับของแกนขึ้นมา พอคร่าวๆก่อนนะครับ จากนั้นก็กำหนดขนาดให้ความยาวส่วนนี้ สามสิบสี่ มิล ส่วนนี้นะครับจากขอบซ้าย เจ็ดสิบหก มิล แล้วความยาว ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลนะครับ อ่าส่วน ความโตนะครับของเพลานะครับ เราจะวัดจาก ขอบด้านนี้นะครับถึงขอบอีกด้านหนึ่งที่มันสมมาตรกันนะครับ ทีเดียวเลย มีความโตสิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนนี้ถึงอีกด้านหนึ่ง สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับนี่ขนาด พวกนี้นะครับเราเอามาจาก ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งที่ประกอบร่วมกับมันนะครับคือชิ้นตัวประคองเกียร์หน้าและหลังนั่นเองนะครับ อ่าเนี่ย ขนาดมันถูกบังคับเอาไว้นะครับเพราะต้องประกอบกับชิ้นต่อไป จากนั้นก็เป็น fully defined แล้วเราก็มาทำการ revolve นะครับแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ อ่าก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่ภาพด้านซ้าย สเก็ตพื้นผิวนี้นะครับสร้างสี่เหลี่ยมจากศูนย์กลางขึ้นมาครับบริเวณขอบบนของส่วนโค้ง กำหนดให้ขนาดมันเป็น ด้านละห้ามิลนะครับจัตุรัส อ่าเป็น under define แล้วก็กำหนดให้จุดศูนย์กลางสี่เหลี่ยมนะครับกับ origin มัน ร่วมแนวดิ่งเดียวกันนะครับจากนั้นก็ทำการ extrude cut ครับ แบบ up to surface นะครับคือ ไปชนผิวชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ภาพด้านขวา ทำเช่นเดียวกันกับด้านนี้นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาบริเวณ ขอบบนของชิ้นงานขอบบนของส่วนโค้งนะครับ จัตุรัส ห้ามิล อ่า ก็จะเห็นว่าเป็น fully defined นะครับ จากนั้นก็ทำการ extrude cut แบบ up to surface ครับ พื้นผิวส่วนนี้นะครับ พื้นผิวส่วนนี้นะครับไปชนกับ พื้นผิวนี้ โอเค โอเคครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเราก็มาทำการเซฟไฟล์นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า แกน แกนก้านถีบ โอเคครับขอบคุณครับ